And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
ความในใจของผมสำหรับคลิปนี้ ท่านสามารถกด pause เพื่อหยุดอ่านสักนิดก็ได้นะครับ สวัสดีครับ เมื่อไม่นานมานี้นะฮะเซอร์จิโอ กุนเอเกโรได้ประกาศแขวนสตั๊ดอย่างเป็นทางการด้วยวัย 33 ปีนะครับ แต่อีกไม่นานในเกมก็จะถูกถอดออกไปนะครับ วันนี้ผมถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะฮะที่จะเริ่มต้น EP ที่ 1 ของ Players Evolution หรือว่าวิวัฒนาการของนักเตะที่ผู้ชายคนนี้นะครับถือว่าเป็นการบันทึกความทรงจำและการเดินทางของเขาที่โลดแล่นในเกมตระกูล PES ตลอดร่วม 16 ปีนะครับเซอร์จิโอ กุนเอเกโรนะครับปรากฏตัวในเกมตระกูล PES ครั้งแรกนะครับในเกมที่ชื่อว่า Pro Evolution Soccer หรือว่า PES 6 นะฮะหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ Winning Eleven 2007 นะครับนี่เป็นเกมที่ปล่อยออกมาในปี 2006 นะฮะแพลตฟอร์ม PS2 หรือว่า PlayStation 2 นะครับตอนนั้นกุนเอเกโรเนี่ยอายุแค่ 18 ปีนะฮะจุดเด่นอยู่ที่สปีดต้นนะครับณขณะนั้นเกมเวอร์ชันนั้นนะครับยังไม่มีค่าพลังรวมหรือว่า Overall นะฮะนี่เป็นลุคแรกของอเกโรนะครับในเกมตระกูล PES เลยนะรูปร่างหน้าตาในเกมนี้ของอเกโรเนี่ยอาจจะดูแบบยังไม่ได้สแกนรูปหน้าจริงเข้าไปนะครับไม่เหมือนกับนักเตะดังๆคนอื่นๆนะฮะณขณะนั้นนะครับอเกโรเล่นให้กับแอตเลติโกมาดริดนะซึ่งเป็นปีแรกที่เขาย้ายมาร่วมทีมนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเล่นให้กับอินดิเพนเดนเต้ซึ่งไม่มีในเกมนะครับแล้วก็ยังไม่ติดทีมชาติด้วยนะขณะนั้นนะครับกับทีมชาติอาร์เจนตินาก็ไม่มีนะครับนี่เป็นการเข้ามาเล่นในยุโรปเป็นครั้งแรกของเขาแล้วก็เป็นปีแรกนะครับถือว่าเป็นดาวรุ่งวัย 18 ปีนะโรเบโตคาร์ลอสหน้ายังเหมือนหน้าคนอื่นๆเนี่ยเหมือนตอเรสหน้าเหมือนนะครับแต่ว่าอเกโรเวอร์ชันแรกในเกมนี้นะยังไม่ได้สแกนใบหน้านะครับก็ถือว่ายังเป็นดาวรุ่งอยู่นะครับสำหรับเซอร์จิโอ กุนเอเกโรครับใน Pro Evolution Soccer 6 หรือว่า Winning 2007 นะครับและที่สำคัญนะครับ Winning ภาคนี้ถือว่าเป็น Engine ตัวสุดท้ายที่โคนามิหยุดพัฒนาแล้วนะครับก่อนที่จะมี PlayStation 3 ออกมาในปีถัดไปนะครับผมแต่อย่างไรก็ตามนะฮะสำหรับ PS2 ก็ยังมี PES ออกมาเรื่อยๆ เพียงแต่ว่า Engine มันหยุดพัฒนา แต่มีการอัปเดตนักเตะการย้ายทีมแค่นั้นเองครับผมปีถัดมาปี 2007 นะครับ กับเกมที่ชื่อว่า Pro Evolution Soccer 2008 หรือว่า PES 2008 นะครับ นี่เป็นเกม PES เวอร์ชันแรกใน PS3 นะฮะ ถือว่าฮือฮามากนะครับ PS3 ออกมาณขณะนั้นนะครับอเกโรมีอายุ 19 ปีนะ ก็ในเกมยังไม่มีค่าพลังรวมหรือว่า Overall นะครับผมก็ยืนหน้าคู่กับเดียโก้ฟอร์ลันในขณะนั้นนะครับ รูปร่างหน้าตาเริ่มเหมือนขึ้นมาแล้วนะ นี่เป็นอเกโรที่รูปเหมือนแล้วก็หน้าวัยละอ่อนนะครับ ก็ผมหน้ามานิดนึงนะ ดูฮะยังอ่อนๆอยู่นะครับ อายุ 19 ปีนะครับ กับสีเสื้อของแอตเลติโกมาดริดนะครับ จุดเด่นก็ยังอยู่ที่สปีดต้นแล้วก็ความคล่องตัวนะครับ ในเรื่องของการยิงเนี่ยก็ยังยิงเบาอยู่นะครับ แต่ว่าจังหวะนี้ซัดด้วยซ้ายครับ ภาคนี้ยืนคู่กับเดียโก้ฟอร์ลันนะฮะ นะครับ อิเนสตาฮะหน้าขาวเชียว เพทรีนะก็สมจริงณขนาดนั้นโอ้ยจับไมค์มาดีใจด้วยนะถ้าดีใจถือว่ามีความหลากหลายมากนะครับในเกม Winning ภาคเก่าๆนะ จากลูกเตะมุมครับเปิดเข้าไปนี่เป็น บาร์เซโลนานะฮะในยุคติกิตาก้านะครับ <laughs> ซัดด้วยซ้าย ดูอีกทีนึงฮะอีกมุมนึงครับ motion ต่างๆ gameplay ต่างๆมันค่อนข้างแตกต่างกับ PES สมัยปัจจุบันนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่างที่ข้อความต้นคลิปบอกไปนะฮะผมใช้ความพยายามอย่างมากนะครับในการทำคลิปแนวนี้นะครับให้กำลังใจกันด้วยนะ ปีถัดมาครับปี 2008 นะครับเป็น PES 2009 นะครับนี่เป็น Top Gen PS3 นะก็อย่างที่บอกไปนะครับใน PS2 ก็ยังมีให้เล่นอยู่แต่ว่า Engine มันหยุดพัฒนาแล้วนะครับแค่อัปเดตการย้ายทีมแล้วก็รูปร่างหน้าตานักเตะนะครับผมอเกโรกับแอตเลติโกมาดริดเนี่ยใส่เบอร์ 10 นะฮะนี่เป็นอเกโรในวัย 20 ปีนะเพิ่มมาอีก 1 ปีนะครับเริ่มมี skill แล้วนะครับในเกมเริ่มมี skill แต่ว่าค่าพลังรวมก็ยังไม่มีนะ ผมก็ยังมีออกหน้าม้านิดนึงนะแต่ดูมีอายุมากขึ้นนิดนึงนะฮะเป็นวัยที่ขยับออกมาขึ้นมาจากวัยรุ่นนิดนึงนะฮะในปีที่แล้วก็ยังเป็นวัยรุ่นอยู่นะครับในนี้ก็เริ่มเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับ
And a good clearance.
เกมในเวอร์ชันนี้แล้วก็ในคลิปนี้นะฮะเพิ่นว่าผม
Correa. Here's Fekir.
random มานะครับทั้งระยะ เวลารวมถึงสภาพอากาศแล้วก็สนามแข่งด้วยนะครับอาจจะดูมืดๆนิดนึงนะแต่จริงๆมันก็มี
Now they come.
สนามที่สว่างนะครับจังหวะนี้ซัดด้วยขวาครับ
Needs a sight it back. It's taken a while, but it's just what the game needed.
อัน นี้เจอลิเวอร์พูลนะฮะ
A goal.
ลิเวอร์พูลในเกมภาคนี้มีลิขสิทธิ์ด้วยนะครับมีโลโก้ นะ
He's probably just as surprised as we are in Rinty.
แล้วก็จุดเด่นก็ยังเหมือนเดิมนะครับก็มีความคล่องตัวนะครับแล้วก็
Look how well he hit it. Deflected off the right hand upright, giving the keeper no chance.
speed ต้นสูงนะ เกมภาคนี้ยืนคู่กับเดียโก้ฟอร์ลันนะครับยังอยู่กับแอตมาดริดอยู่นะฮะปีนี้
Nobody should be disappointed now for having come to the stadium to witness this, rather than just watching it on the television.
ดูจังหวะสับแล้วโยกครับ PS3 นะฮะนี่เป็นภาพจาก PS3 นะครับแล้วก็ซัดด้วยขวาครับเสียบเข้าไป ประตูของลิเวอร์พูลตอนนั้นเป็นเปเป้เลน่านะครับ โยกหลบเดดี้เอเกอร์ครับแล้วก็ซัดด้วยขวาเข้าหน้าต่างด้านในเข้าไปครับปีถัดมาครับปี 2009 กับ PES 2010 นะครับยังอยู่บน Top Gen PS3 นะครับผม รูปหน้าปกเป็นเมสซี่นะฮะ ในเกมเวอร์ชันนี้ยังไม่มี Overall หรือว่าค่าพลังรวมเช่นกันนะครับ speed ดีขึ้นนะฮะ speed top speed ใน 90 นะครับแล้วก็ความคล่องตัวสูงนะครับเลี้ยงบอลก็ดีขึ้นด้วยนะครับมี dribbling speed สูงนะครับพลังกระโดดดีขึ้นนะถือว่าอัพค่าพลังขึ้นมาพอสมควรเลยนะครับสำหรับ Aguero เวอร์ชันนี้นะครับรูปร่างหน้าตาแน่นอนครับก็ต้องเหมือนนะฮะต่อจากนี้ไปก็คงเหมือนตลอดทุกภาคทุกเวอร์ชันเลยครับแต่ว่าทรงผมจะเป็นยังไงเดี๋ยวให้ดูทุกๆเวอร์ชันนะฮะ นอกจากเราจะได้เห็นวิวัฒนาการของนักเตะแล้วนะครับเราจะได้เห็นวิวัฒนาการของเกมนี้ด้วยนะครับ
Good defending.
gameplay เป็นยังไงนะครับเราได้เห็นความหลังนะใครเริ่มต้นเล่นเกมนี้ตั้งแต่ภาคอะไรนะครับผมยังไงทันภาคไหนบ้างนะครับก็คอมเมนต์คุยกันได้นะครับ
There's the chance! They've scored! You have to admire the way he drifted into space nicely, away from the defenders, and then unleashed a shot that was unstoppable.
ผมยาว มีรากไซนิดนึงนะ เห็นไหม มีรากไซนิดนึงนะครับ วัยรุ่นสมัยนั้นนะอย่างเท่เลย ก็ยึดตัวจริงนะยืนหน้าคู่กับดิโก้ฟอร์ลันนะครับตอ
He really does have a mean right foot, doesn't he?
เรสเนี่ยย้าย ไปลิเวอร์พูลตั้งแต่ปี 2007 แล้วนะ ครับจังหวะเคลียร์มาแล้ว
The manager gave the fans some stick about not getting behind them enough.
เข้า ทาง มงเ คลียร์ออกมาแล้วไม่พ้น
No questions about loyalty today, though.
ครับ เราไปตามเก็บมาได้นะฮะโยกแตะ แล้วซัดด้วยขวา วินนิ่งในช่วงนี้เนี่ยยิงสะใจนะครับ ซัดด้วยขวายิงไกลได้ถึงแม้ว่านักเตะจะ kicking power ไม่เยอะนะครับ ดูจังหวะแตะให้เห็นกันชัดๆนะฮะโคตรเหมือนมากครับสมัยนั้นนะ ปีถัดมานะครับเป็นปี 2010 กับ PES 2011 นะฮะ Top Gen ยังอยู่บน PS3 นะครับผมหน้าปกก็ยังเป็นเมสซี่นะครับ เกมภาคนี้เริ่มมีค่าพลังรวมหรือว่า Overall แล้วนะครับอเกโรเนี่ยจะตันไม่ใช่ตันสินะก็ค่าพลังรวมอยู่ที่ 91 นะครับ top speed ดีนะครับแล้วก็ acceleration หรือว่า speed ต้นเนี่ยสูงนะครับผม speed ต้น 95 เลยนะครับรูปร่างหน้าตาเริ่มที่จะ ไม่ได้ไว้ผมยาวแล้วนะครับ เหมือนทำ mohawk นิดนึงนะรวบๆขึ้นมาข้างบนนะครับ เริ่มมีอายุมากขึ้นนะเริ่มเลยวัยรุ่นมาแล้วนะฮะ รูปร่างหน้าตายังอยู่แอตมาดริดอยู่นะครับก็ยังยืนคู่กับดิโก้ฟอร์รันอยู่นะฮะ
Fullback. Forlan.
จังหวะนี้แตะ
Aguero's there.
เล่นชิง 1-2 กับดิโก้ฟอร์รันครับแล้วหลุดเข้าไปยิง
And an equaliser. The crowd going wild. They were biting their nails just seconds ago.
Players Evolution นะครับ ก็จะเน้น
The equaliser has come
นักเตะ ที่เป็นการ์ดธรรมดานะ เดี๋ยวเกมภาคใหม่ๆเนี่ยมันจะ
just when the game was heading into stoppage time.
มีโหมดที่เป็นพวก Master League Up Level อะไรพวกนี้นะครับเราอิงตาม
Well, he can produce a goal like that out of nothing. Marvellous right-footed shot.
ถ้าเป็นเกมสมัยนี้ก็จะเป็น Standard Card นะครับหรือว่า Base Player แล้วกันนะถ้าเป็นในเกม PES ปัจจุบันนะเทียบเท่า Base Player นะครับผมจะไม่ใช่การ์ดพิเศษอย่าง Feature Player นะฮะค่าพลังเราอาจจะไม่ได้เห็นแบบ 99 98 ไม่ถึงขนาดนั้นนะอันนี้เป็นค่าพลังที่เราเอาไว้ใช้ดวลฝีมือกับเพื่อนกันนะที่โหมด Exhibition นะครับ แล้วก็เกมภาคใหม่ๆเนี่ยในระหว่างปีมันจะมี Live Update ปรับค่าพลังนักเตะนะครับในคลิปนี้เราจะอิงจากค่าพลังตั้งต้นนะในเกมเวอร์ชันแรกๆนะครับอย่างที่บอกต้นคลิปในข้อความนะครับปีถัดมานะครับ 2011 กับ PES 2012 นะฮะ Top Gen ยังอยู่บน PS3 นะครับ PS4 ยังไม่ออกในปีนั้นนะครับผมอเกโรอายุ 23 ปีในเกมเวอร์ชันนี้นะครับ pattern ค่าพลังก็ยังคล้ายๆเดิมนะ speed ต้นดีนะฮะ Dribbling Speed ดีนะครับแล้วก็มีResponsiveness นะว่าหรือว่าปฏิกิริยาของกองหน้าจังหวะลูกซ้ำอะไรพวกนี้เกมสมัยนั้นมันมีค่าพลังนี้นะครับผมนี่รูปร่างหน้าตาในเกมเวอร์ชันนี้นะยังอยู่แอตมาดริดอยู่นะครับ ก็เริ่มมีอายุมากขึ้นนะอายุ 23 ปีนะฮะในเกมเวอร์ชันนี้นะครับแล้วสวมปลอกแขนเป็นกัปตันทีมนะฮะใส่เบอร์ 10 กับแอตเลติโกมาดริดนะครับเกมเวอร์ชันนี้นะอเกโรยืนหน้าคู่ตัวจริงกับเดียโก้คอสตานะครับ
Diego.
เปลี่ยนหน้าคู่แล้วนะครับเปลี่ยนคู่หูแล้วนะ ซัดด้วยขวาลูกนี้ฮะ
Possibility here. And he makes absolutely no mistake.
ความคล่องตัว สูงนะครับ แล้วก็เรื่อง ของ speed ต้นดีนะฮะจังหวะการเลี้ยงบอลไปด้วยความเร็วนะฮะหรือว่า
Letting down the They're off to a flyer. Oh, brilliant.
dribbling speed นะครับ สูงแต่ว่า
That was astonishing skill.
ก็ยังยิงไม่แรงนะครับ
Showed some lovely
เป็นกองหน้าสไตล์ที่อาศัยความคล่องตัวความพลิ้วนะครับแล้วก็จังหวะการจบสกอร์การยืนตำแหน่งดีนะฮะและในเกมภาคนั้นอย่างที่บอกไปนะครับมี responsiveness นะฮะหรือว่าปฏิกิริยานะจะส่งผลกับจังหวะการเข้าซ้ำดาบ2อะไรประมาณนั้นนะแต่ว่าในเกมภาคปัจจุบันเนี่ยไม่มีค่าพลังนั้นแล้วนะฮะ เราได้เห็นกราฟิกของเกม ในเวอร์ชันที่เป็นผ่านมาด้วยนะครับ นอกเหนือจากได้เห็นวิวัฒนาการของนักเตะแล้วนะครับ ปีถัดมาครับปี 2012 กับ PES 2013 นะครับ หน้าปกเป็นโรนัลโดนะครับกับเรอัลมาดริดนะ อันนี้ top gen ก็ยังเป็น PS3 อยู่นะครับ PS4 ยังไม่ออกเช่นกันนะครับ overall 90 นะครับ เริ่มมี skill แล้วนะ ก็มี knuckle shot ด้วยนะครับ มีหลาย skill ที่หลายคนไม่คุ้นเคยเพราะว่า skill มันเปลี่ยนมาเรื่อยนะครับ แต่จุดเด่นก็ยังคล้ายๆเดิมครับ pattern ก็ยังคล้ายๆเดิมคือมีความคล่องตัวสูงแล้วก็มี speed ต้นดีนะครับ ตอนนี้เป็นเกมเวอร์ชันแรกที่อเกโรเนี่ยย้ายมาเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ นี่สวมเสื้อแมนซิตี้นะ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าแมนซิตี้ในเกมทุกภาคเนี่ยเท่าที่ผมหาข้อมูลมาทั้งหมดนะครับ ยังไม่เคยมีลิขสิทธิ์ในเกมเลยนะครับ <laughs> มาถึงใส่เบอร์ 16 นะฮะสำหรับอเกโรนะครับ แล้วก็ตัวจริงเนี่ยยืนคู่กับคาร์ลอสเตเบสนะครับ ซัดด้วยขวาเข้าไปฮะ หลายคนอาจจะเคยเล่นเกมเวอร์ชั่นนี้ปีนี้นะครับ แต่เอ๊ะทำไมทรงผมไม่เหมือนกันเลยพี่ หรือว่าความสามารถค่าพลังไม่เหมือนของพี่เลยนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับในข้อความต้นคลิปนะครับว่าเราจะอ้างอิงจากเกมเวอร์ชันแรก ๆ ที่ออกมานะครับเป็นเวอร์ชันแรกเลยนะในระหว่างเกมออกมาในช่วง 1 ปีเนี่ยก็จะมี live update มีปรับค่าพลังนะฮะหรือบางคนอาจจะลง patch ไปแล้วรูปร่างหน้าตาอาจจะแตกต่างกันไปนะครับผมจะอิงเน้นไปที่เกมภาคหลักนะฮะที่ออกมาแรก ๆ เลยนะครับ นี่เป็นอเกโรครับ กับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ในเกมนี้ปีแรกนะครับผมสวมเบอร์ 16 นะ เจอกับแมนยูเลยครับแมนยูปีนี้ก็มีลิขสิทธิ์เหมือนกันนะครับ การเดินทางของ Sergio Agüero นะครับยังอยู่ที่ PS3 นะครับกับ PES 2014 ในปี 2013 นะครับผมแน่นอนครับเขาย้ายมาเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วนะครับค่าพลัง overall อยู่ที่ 91 สำหรับปีนี้นะครับตำแหน่งหลักคือ SS นะ Second Striker นะครับจุดเด่นดูครับมียิงจุดโทษด้วยนะ speed ดีขึ้นนะ speed 90 นะฮะ speed ต้น 90 นะครับจบสกอร์ดีนะฮะนี่เป็นอเกโรในวัย 25 ปีแล้วนะครับรูปร่างหน้าตาจะดูเนียบๆหน่อยนะ เสื้อสีเหลืองไม่ต้องตกใจนะฮะเพิ่นว่าผมใช้ emulator แล้วปรับกราฟิกได้ดีแค่นี้ฮะเหมือนจะ bug นิดนึงสำหรับเกมเวอร์ชันนี้นะเวอร์ชันเดียวนะครับพยายามแก้ไขมาหลายวันฮะอย่างที่บอกนะครับคลิปนี้เนี่ยใช้เวลาเตรียมตัวเป็นเดือนนะครับ เฉพาะเกมภาคนี้นะที่ผมปรับเฉดสีไม่ได้นะครับดูจังหวะหลุดไปแล้วดีดส่วนแมนยูนี่คือ <laughs> มีลิขสิทธิ์หลายปีมากครับสำหรับเกมนี้นะ นี่เป็น partner หลักๆเลยของเกมนี้นะครับ ก็มีบางปีที่หลุดลิขสิทธิ์ไปบ้างนะครับสำหรับแมนยูแต่แมนซิตี้อย่างที่บอกไปนะครับไม่มีสักภาคเลยนะที่แมนซิตี้ เป็น partner กับเกมนี้นะนี่ไม่ต้องสงสัยเลยนะครับว่าในเกมภาคปัจจุบันเนี่ยทำไมมีไอคอนของแมนซิตี้น้อยนะครับก็สาเหตุเนื่องจากเหตุผลนี้นะครับ นอกจากนักเตะที่มีวิวัฒนาการแล้วนะครับในเกมก็มีวิวัฒนาการในเรื่องของ gameplay นะเล่นยากขึ้นนะครับ ท่านผู้ชมลองคิดดูว่าผมจะต้องย้อนไปเล่นเกมทุกภาคใหม่ทั้งหมด <laughs> เพื่อให้เล่นเข้าตา แล้วก็จังหวะที่ดูดีนะฮะให้เหมาะสมกับนักเตะจุดเด่นของนักเตะในชีวิตจริงนั่นเองนะฮะ นี่ซัดเข้าไปครับ อ่ะปีถัดมาครับปี 2014 ฮะนี่เป็นเกม PES 2015 แล้วเป็นเวอร์ชันแรกที่อยู่บน PS4 แล้วนะครับ แต่ค่าพลังรวมของเกวโร่เนี่ย drop ลงมาอยู่ที่ 88 นะครับ speed ต้นเนี่ยยังดีอยู่นะ แต่ว่า speed ช้านะฮะ speed ออกตัวเนี่ย 92 แต่ speed หลังจากออกตัวไปแล้ว 85 นะ จบสกอร์ดีฮะ finishing 90 นะครับผม นี่ เริ่มมีแฟชั่นแบบแหวกๆนิดนึงนะ ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าทรงอะไรนะ <laughs> อยากจะตัดทรงนี้บ้างเหมือนกันครับแต่ว่าอายเกิน <laughs> เนี่ยถากๆนิดนึงนะครับ ด้านข้างนะ อย่างเท่เลย ครับ จังหวะนี้เควินเดบอยครับแทงช่อง
Through the middle it goes.
นี้แล้วหลุดนี่เป็นภาพจาก
Just the keeper to beat. Bursting forward.
เกมเปสเวอร์ชันแรกใน PS4 นะครับ
Now the referee seems to have awarded a penalty.
ได้จุดโทษครับ
He has.
เจอกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับ มีฟิลิป ลามด้วย
The players protesting, but the referee merely waves them away.
ส่วนกรรมการนี่คือหัวโล้นมา ตั้งแต่ <laughs> ไหนแต่ไรแล้วครับ กรรมการเรา
Penalty.
เดี๋ยวหลังจากนี้นะเราจะได้เห็น คลิปซีรีส์ Player Evolution นะครับ แบบนี้เนี่ยออกมาเรื่อยๆนะครับ ผมอยากเห็นวิวัฒนาการของนักเตะคนไหนนะครับ
He's looking to get the breakthrough.
ไม่ ว่าจะเป็นนักเตะที่ยัง
Will he go for sheer power
อยู่ในเกมปัจจุบันนะครับนักเตะที่เป็นตำนานแล้วนะครับ
or for placement? He scores to make it 1-0.
นักเตะที่น่าจดจำนะก็แขวนสตั๊ดไปแล้วก็ไม่มีในเกมแล้วอะไรประมาณนั้นนะฮะอยากเห็นย้อนความทรงจำนะครับ สามารถคอมเมนต์
He made no mistake from the spot.
ร้องขอกันได้เลยนะครับผม
And it only took a little drop of the shoulder to send the keeper completely the wrong way.
นี่ก็ ใกล้ปัจจุบันแล้วนะครับ ปี
Didn't he take it well?
2014 นะครับ กับ PES 2015 นะ ปกติเกมก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ เกมปีถัดไปเนี่ยจะออกมาช่วงปลายปีนะ PES 2015 จะออกมาในช่วง 2014 ช่วงปลายปีนะครับ ถัดมาครับเป็นปี 2015 กับ PES 2016 ฮะ Top Gen ยังอยู่ที่ PS4 นะครับผมรูปหน้าปกเป็นรูปเนย์มาร์นะครับ stat รวมค่าพลังรวมอยู่ที่ 90 นะครับผม เกมรุก 90 ball control dribbling เนี่ย 2 อย่าง 90 นะ ยังไม่มี timed position นะครับในเกมภาคนั้นนะครับ ค่าพลังก็เพิ่มเพิ่มลดลดทีละนิดนะ แต่อย่างที่บอกไปนะครับ เดี๋ยวระหว่าง live update ระหว่างภาคเนี่ยมันก็จะมีค่าพลังปรับ ขึ้นปรับลงอยู่นะครับ ตามฟอร์มในชีวิตจริงนะ นี่เป็นอเกวโรอีกลุคนึงนะ เป็นทรง mohawk นะครับ อย่างเท่เลย มีแฟชั่นเหมือนกันนะครับสำหรับคุณของเรานะ เท่เหมือนกันนะครับ
Front.
เป็นนักเตะที่มีแฟชั่นคนหนึ่งเลยนะครับ
Kolarov.
gameplay แล้วก็กราฟิกบน PS4 เนี่ยมีความสวยงามมากขึ้นนะขณะเดียวกันนะครับ
Fernandinho. Aguero.
วิธีการเล่นก็เล่นยากขึ้นนะฮะเมื่อเทียบกับเกมภาคเก่าๆนะครับ จังหวะการเล่นโดยใช้ speed ความเร็ว
Is the breakthrough.
ก็ อาจจะมีบ้างแต่ก็น้อยลงไปต้องใช้ทักษะใน
No goalkeeper would keep that out.
การครองบอล จังหวะเหลี่ยมพลิกบอลอะไรมากขึ้นนะครับ
It really was a bullet. That is just top drawer finish.
ถ้าเกิดใครได้เล่นเกมนี้มา
He was always in control and he couldn't have placed it any better.
ตั้งแต่ภาคแรกๆจะ รู้ถึง ความเปลี่ยนแปลงนะฮะ จังหวะนี้ครับกระชากเจอกับยูเว่นะครับ แล้วซัดนอกกรอบเข้าประตูไป คลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปแรกของ Players Evolution Series ของผมนะครับ ถ้าเกิดมีข้อมูลใดที่มันคลาดเคลื่อนไปก็ต้องขออภัยด้วยรวมถึงเนื้อหาถ้ายาวเกินไปนะครับ สามารถคอมเมนต์แนะนำได้นะครับ ว่าเอ๊ะพี่ตัดออกหน่อยไหมนะฮะ หรือว่าอยากจะเห็นเต็มๆแบบนี้นะครับเหมือนเดิมก็สามารถแนะนำได้นะครับพร้อมรับฟังเสมอนะครับ ปีถัดมาครับเป็นปี 2016 กับ PES 2017 นะฮะยังอยู่บน PS4 นะครับค่าพลังรวมของเกวโร90 นะครับอยู่ที่ 90 นะฮะอายุ 28 ปีแล้วนะครับ ball control 90 นะครับเริ่มมีเทคนิคมากขึ้นนะครับผม speed ต้นก็ยังดีนะฮะแต่ว่า speed ออกตัวไปเนี่ยช้านะครับผมแล้วก็มี knuckle shot มี skill เรียกฟาวมาเลเซียด้วยนะครับสมัยนั้นเรียกว่ามาเลเซียนะ นี่ครับยังเป็น mohawk อยู่นะครับตอนนี้อเกวโรมาใส่เบอร์ 10 แล้วนะครับ เปลี่ยนจากเบอร์ 16 มาใส่เบอร์ 10 แล้วนะฮะในเกมภาคนี้นะครับ ก็ไม่ค่อยต่างจากปีที่แล้วเท่าไหร่นะฮะก็อย่างที่บอกไปนะครับในระหว่างปีอาจจะมี
Ronaldinho
live update นะฮะทรงผมของนักเตะบางคนก็จะมีเปลี่ยนไปในระหว่างปีด้วยนะครับก็ย้ำอีกทีนึงนะฮะว่าที่นำมาให้รับชมกันนี้นะครับเป็นเกมเวอร์ชันแรกๆ
forwards. Oh, that's neat.
ที่ ออกมานะครับ
Ball is over the line.
อาจจะแตกต่างหรือว่าไม่คุ้นตากับ บางเวอร์ชันที่คุณเคยเล่นก็ได้นะครับ จังหวะต่อเนื่องฮะนี่เจอกับลิเวอร์พูลนะครับแล้วลิเวอร์พูลปีนี้มีลิขสิทธิ์นะครับ
Out to safety.
ลิเวอร์พูลเนี่ยจริงๆมีลิขสิทธิ์
Well, let me assure you that scoring just before half-time is always a real treat.
มีหายหายมีหายหายนะ <laughs> มี เป็นช่วงๆนะถ้า มีก็ประมาณ 2-3 ปี
And when it's one of your top talents who delivers it, it just seems to fuel the confidence that little bit more.
แล้วก็หยุด ไปนะครับแล้วก็ต่อใหม่อะไรประมาณนั้นแล้วก็หาย ไป 2-3 ปีอะไรประมาณนี้นะ นี่จังหวะเคาะแล้วกอง หลังลิเวอร์พูลมีล้มอยู่คน
Time and space aplenty, he was never going to miss.
หนึ่งนะครับยิงยัดเข้าไปเลยฮะ
Well, considering he has a bit of a shoot on sight quality, he was the one player that should have been picked up
gameplay ดูสมจริง ขึ้นนะครับ สมจริงขึ้นนะฮะแล้วก็การเล่น ก็แน่นอนครับเล่นยากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะ
careless and
ปีต่อมาครับปี 2017 นะครับผมกับ PES 2018 บน PS4 เช่นเดิมนะฮะหน้าปกเป็นหลุยส์ซัวเรสนะครับอาเกวโรอายุในเกม 29 ปีแล้วนะครับค่าพลัง drop ลงมาอยู่ที่ 87 นะฮะก็เพิ่มลดนะ 87 ตอนนี้นะฮะเกมเวอร์ชันนี้นะครับ จุดเด่น pattern ก็คล้ายๆเดิมมี Knuckle Shot มี Scatter Fence Marseille Turn Acrobatic Finishing นะ First Time Shot skill เริ่มใกล้เคียงกับเกมภาคปัจจุบันแล้วนะครับอันนี้เป็น look ของอเกวโรในเกมใน PES 2018 นะครับก็ดูมีอายุมากขึ้นนะมีหนวดเครานะครับผม แมนซิตี้ก็ยังไม่มีลิขสิทธิ์เช่นเคยนะครับอย่างที่บอกไปนะไม่เคยมีปีไหนที่แมนซิตี้มีลิขสิทธิ์เลย <laughs> ก็เลยดูอาจจะอรรถรสอาจจะไม่ได้เท่าไหร่นะผมไม่ได้ลง
60 seconds.
patch ด้วย นะครับ
Inside the first 10 minutes,
เพื่อให้เห็นเกม เวอร์ชั่นปกติเลยนะฮะ
make it 1-0.
ดูจังหวะนี้ฮะวิซังคอมพานีครับยังอยู่แมนซิตี้อยู่นะครับเติมขึ้นมาแล้ว
Waited. Aguero.
ไหลให้กับอเกวโรซัดด้วยซ้ายเข้าไปครับแมตช์นี้เจอกับอาร์เซนอลอาร์เซนอลในปีนี้มีลิขสิทธิ์นะครับ
Had a go! It's a goal! And already they're looking to run away with it.
อาร์เซนอลก็เช่นกันนะบางปีก็ หลุดลิขสิทธิ์ไปนะครับบางปีก็
Moment that needed composure, and he had plenty of it.
มีนะฮะ จังหวะนี้ครับ แตะ
I just thought he knew exactly what he was doing by failing to
โยกความคล่อง ตัวยังเหมือนเดิมครับ วิธีการเล่นของอเกวโรคล้ายๆเดิมฮะ
bursting back. No trickery.
เท่าที่ผมได้สัมผัสและลองเข้าไปเล่นเกมทุกภาคนี่ผมเล่นเองทั้งหมดนะฮะภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในคลิปนี้คือผมเล่นเองทั้งหมดนะครับผมต้องติดตั้งเกมทุกเวอร์ชั่น <laughs> ทั้งหมดนะและเล่นเองเข้าไปเล่นเองทั้งหมดนะครับเพื่อเก็บรวบรวมภาพมาให้รับชมกันนะครับปีถัดมาครับปี 2018 กับ PES 2019 นะครับ Top Gen ยังอยู่บน PS4 นะฮะหน้าปกเป็นคูตินโญ่นะครับอเกวโรตันอยู่ที่ 88 ผมใช้คำว่าตันแล้วนะ เพราะว่ามันจะมีการ์ดเวอร์ชันอื่นมาด้วยในเกมภาคนี้แล้วนะครับ feature player เริ่มมาแล้วนะฮะ ก็เริ่มคุ้นเคยกันแล้วนะครับสำหรับใครที่เล่นเกมภาคนี้เมื่อตอน PES
For a game of this nature.
2019 นะครับ รูปร่างหน้าตา
Well, this is the perfect game for all parties, not least the visitors who've just come to enjoy it.
ก็จะเป็นลุค ประมาณนี้แล้วนะฮะใกล้เคียงกับปัจจุบันแล้วนะ ฮะมีเครานะครับเริ่มมีเนี้ยบแล้ว
Well, on the face of it, Peter, we would appear to have
ทรงผมเนี้ยบๆนะฮะ อายุมากขึ้นก็แฟชั่นอาจจะน้อยๆลงไปนะ
a high-caliber meeting with
ทรงผมอาจจะน้อยๆลงไปเรื่องของ
very little at stake.
แฟชั่นนะครับผมสำหรับปีนี้นะ
But then you consider Hoisted clear.
ดูเนี้ยบๆหน่อยนะครับ ลิเวอร์พูลก็ยังมีลิขสิทธิ์นะใน PES 2019 ซึ่งเป็นปีสุดท้ายที่ลิเวอร์พูลยังมีลิขสิทธิ์กับ PES 2019 อยู่นะครับ เดี๋ยวในปีหน้าก็หมดลิขสิทธิ์ <laughs> ก็เลยเอามาให้ดูอีกนิดนึงครับ จังหวะนี้ฮะอเกวโรหมุนซ้ายหมุนขวาแล้วซัดด้วยซ้ายติดเซฟครับ แต่ว่าลาฮิมเซอร์ลิงไปเก็บมาแล้วเปิด พักมาให้กับอเกวโรซัดด้วยขวาเข้าไป เริ่มคุ้นชินนะครับ Engine แล้วก็ gameplay จะใกล้เคียงกับ PES 2021 แล้วนะครับสำหรับ PES 2019 นะครับ
An exhibition in how
ภาพที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นะฮะเป็น PES ที่อยู่บนเวอร์ชันหลักเวอร์ชัน PC เวอร์ชันคอนโซลนะครับผม จะไม่ได้เอาภาพบนเวอร์ชันมือถือเวอร์ชัน mobile มาให้ดูนะครับ เพราะว่าเวอร์ชัน mobile มันมาช่วงหลังๆนี้นะครับ จะมีไม่ครบนะ นี่ฮะซัดด้วยขวาเข้าไป ปีถัดมาครับใกล้แล้วครับใกล้ปัจจุบันแล้วครับกับปี 2019 ครับ PES 2020 ฮะ Top Gen ยังอยู่บน PS4 นะครับอเกวโรอายุ 31 ปีแล้วนะครับ ค่าพลังตันอยู่ที่ 91 นะครับผมก็เป็น CF แล้วนะ ก่อนหน้านี้จะเป็น SS บ้างในบางปีนะครับ จุดเด่น pattern ก็คล้ายๆเดิม skill เริ่มมีเยอะขึ้นนะ ภาคนี้มี 10 skill นะ
Decide.
ครับ แล้วก็เมื่อกี้ผมบอ
Once there is that little bit of space to work in,
กว่าแฟชั่นเริ่มหาย ไปฮะไม่ใช่
then the killer instinct usually kicks in and he's able to deliver that decisive pass.
<laughs> เริ่มย้อมผมนิดนึง ไม่ใช่ ผมงอกนะแต่ย้อมผมใช่ไหม <laughs> ผมขาว นะครับ
I'm inclined to agree.
นี่มีเขาเยอะๆนะครับ อันนี้เป็น PES 2020 นะครับผมจริงๆก็เป็น Engine ตัวเดียวกับ PES 2021 แหละเพราะว่า 2021 นี่เป็น season update นะครับ แต่ว่า PES 2020 นี้ผมลงโลโก้ patch นิดนึงนะ จริงๆก็ไม่มีลิขสิทธิ์เลยครับ แต่ว่าผมลงโลโก้ patch นะครับ ก็เลยเห็นตาแมนซิตี้แบบ
Perfect placement, the one place the keeper couldn't reach.
นี้นะครับ จริงๆในระหว่างปีเนี่ยอย่างที่บอกไปนะ
Sometimes yourself not to think too much about things, just keep your foot
ก็จะมี อเกวโรที่ไม่ได้ผมขาวนะครับ
Great contact.
คือไม่ได้คือเกมเนี่ยเขาจะมีอัปเดตรูปร่างหน้าตาระหว่างปีด้วยนะฮะแต่อย่างที่บอกไปนะครับ จะนำภาพมาให้ดูในช่วง ต้นๆที่เกมออกมานะครับ นี่ฮะแมนซิตี้เริ่มเป็นยุคปัจจุบันแล้วนะครับ gameplay ก็เป็น gameplay นี้เลยฮะ 2020 2021 นะครับ เป็น gameplay เดียวกันนั่นเองนะครับ ซีซั่นก็บอกนะ season update นะครับผมเพียงแค่อัปเดตการย้ายทีมแล้วก็รูปร่างหน้าตานักเตะนะครับแต่ว่าการเล่น gameplay อะไรเหมือนเดิมนะครับ ปีถัดมาครับปี 2020 ฮะ กับ PES 2021 season update นะครับผมรูปหน้าโปรไฟล์หน้าปกเกมเวอร์ชันนี้ก็มีนักเตะ 4 คนนะจาก 4 partner นะครับอเกโรตัน 90 นะ pattern คล้ายๆเดิมนะอย่างที่บอกไปนะครับผมนี่เป็น ถ้าเทียบเท่ากับการ์ดปัจจุบันก็เป็นการ์ด base player นะครับจะไม่ได้เอา featured player ของอเกโรที่ตัน 98 99 มาให้ดูนะ
Can imagine when it comes to one-on-one tussles, Peter.
ใน PES PC PES Console นะครับอเก
Pretty much unbeatable in the air or on the ground.
โรร่างแรกๆที่ออกมาก็จะเป็นผมขาว
He's also very comfortable on the ball and quite adept at
แบบนี้นะยังผมขาวอยู่นะ ยังผมขาวอยู่นะครับ
picking a pass, whether it be long
ก็ภาพมี ความเนียนขึ้นนะฮะ
or short.
มีเหงื่อมีอะไรเงี้ยคือดูมีความละเอียดมากขึ้นนะครับ
Yeah, the scourge
ใน PES 2021 บางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะอเกโรย้ายไปเล่นให้กับบาซ่าไม่ใช่แล้วเลยพี่ใน mobile ผมยังมีอเกโรร่างบาซ่าอยู่เลยนะครับอย่างที่บอกไปย้ำบอกไปนะครับว่าผมนำมาให้ดูในช่วงต้นๆนะฮะเป็นเกมเวอร์ชันต้นๆนะฮะตอนนั้นเนี่ยที่ออกมาแรกๆ PES 2021 Season Update เนี่ยอเกโรยังอยู่ที่แมนซิตี้อยู่นะครับยังไม่ได้ย้ายไปอยู่นะฮะบนเวอร์ชันหลักก็ไม่ได้ย้ายนะครับคือ mobile ของเราเนี่ยมันจะมี live update ย้ายฤดูกาลล่าสุดนะครับมันจะแตกต่างไปนะครับเพราะว่าเกมมันยืดมานะ <laughs> จริงๆมันควรจะเป็น eFootball 2022 นานแล้วนะฮะ แต่ปีนี้มันปีที่โคตรพิเศษ <laughs> เกมมีเลื่อนไปเลื่อนอีกยังไม่มีการอัปเดตนะยังดีที่เรามี live update ให้ mobile นะครับเพราะฉะนั้นใน mobile อาจจะต่างจากบนเวอร์ชันหลักนิดนึงนะครับเวอร์ชันหลักก็ยังอยู่ที่ Man City อยู่นะครับไม่มี live update ตามมานะครับทีนี้ผมแถมให้ครับกับ eFootball 2022 Top Gen เนี่ยจะอยู่บน PS5 แล้วนะครับผม ออกมาเนี่ยเมื่อช่วงปลายปีที่แล้วนี้เองนะครับและในปัจจุบันนี้เกมก็ยังไม่ใช่เวอร์ชั่นที่สมบูรณ์นะครับผมค่าพลังของ Aguero ในเกมนี้ยังอยู่ที่ Man City อยู่นะครับแล้วก็ตันอยู่ที่ 87 สำหรับ Standard Card นะไม่ใช่ตันสิค่าพลัง standard นะครับอยู่ที่ 87 นะครับแล้วก็ gameplay กราฟิกต่างๆนะครับมันยังไม่สมบูรณ์นะครับผมก็ยังมี bug อยู่นะฮะแต่ผมก็เข้าไปเล่นนะครับในช่วงนี้มีอีเวนท์ที่เป็นทีมชาตินะครับก็ไปเล่นทีมชาติอาร์เจนตินาก็จะเห็นอเกโรลุค แบบนี้นะครับ
You just can't argue with the referee there, Peter.
ผม นี่ฮะ gameplay มันอาจจะดูแหยงๆไม่ถูกใจหลายคนนะครับแล้วก็กราฟิกจะดูแบบ แข็งๆกระด้างกระด้างนิดนึงนะครับแล้วก็กราฟิกปรับ สูงไม่ได้นะถ้าเล่นบน Steam นะครับผมกราฟิกปรับสูงได้แค่นี้นะครับ หลายคนบอกว่าโอ้ยต้องรออีกพักใหญ่เลยนะฮะก็นำสีสันมาให้ดูบน eFootball 2022 ด้วยนะครับจะได้ครบถ้วนกระบวนความนะครับผมอย่างไรก็ตามนะตอนนี้ปัจจุบันอย่างที่เรารู้กันนะครับว่า Sergio Agüero เนี่ยประกาศแขวนสตั๊ดอย่างเป็นทางการแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเกมไม่ว่าจะเป็น eFootball 2022 ก็อาจจะต้องมีการถอดอเกวโรออกไปนะครับ แล้วก็ในอนาคตเราคงต้องลุ้นกันอีกทีนึงนะครับ ว่าอเกวโรเนี่ยจะกลับมาในฐานะ Legend Player หรือว่าไอคอนหรือการ์ดแบบไหนอีกในเกมนี้ต่อไปนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ถือว่าน่าจะครบถ้วนกระบวนความทั้งหมดนะฮะกับการเดินทางของผู้ชายที่ชื่อว่า Sergio Agüero นะครับกับเกมในตระกูล PES หรือ Winning หรือ eFootball นั่นเองนะครับสำหรับคลิปต่อไปนะฮะอยากเห็นวิวัฒนาการของนักเตะคนไหนนะครับผมสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะฮะและคลิปนี้ถ้ายาวไปยังไงคอมเมนต์แนะนำได้นะครับอยากจะให้ปรับปรุงอะไรแบบไหนพร้อมรับฟังเสมอนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะประมาณนี้อีกทีนึง <laughs> ใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมให้กับความพยายามผมที่ทำคลิปแบบนี้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปแบบนี้ไปไกลๆให้โลกรู้นะฮะว่าคนไทยก็ทำคลิปแบบนี้ได้นะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ